เมื่อนานมาแล้ว ในป่ายังอุดมสมบูรณ์ ขุนเขายังเขียวขจี มีหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งตั้งอยู่ริมธาร ชื่อว่า บ้านห้วยกลาย ผู้คนอยู่กันอย่างสงบสุข และมีหญิงสาวรูปงามชื่อว่า สายบัว นางเป็นหญิงที่งามนัก งามจนคนในหมู่บ้านใกล้ไกลต่างพากันมาสู่ขอ แต่นางเลือกที่จะไม่รักใคร เพราะนางมีใจฝักใฝ่ในพระธรรม มิหลงในกิเลสโลกี นางมักเดินทางไปเก็บสมุนไพรที่ป่าใหญ่ เพื่อรักษาคนเจ็บป่วยในหมู่บ้าน แต่มีโจรกลุ่มหนึ่ง ซ่องสุมอยู่ท้ายป่า มีหัวหน้าโจรชื่อว่า ไอ้กล้า มันได้ยินกิตติศัพท์ว่า สายบัวงามนัก
ข้าต้องได้นางมาเป็นเมียข้าให้ได้
วันหนึ่ง นางสายบัวเดินเข้าป่าลึกเพียงลำพัง โจรกลุ่มนั้นซุ่มรออยู่เงียบๆ หลังพุ่มไม้ทึบ นางเดินผ่านโดยไม่รู้ตัว เสียงฝีเท้าเบาๆที่ดังจากด้านหลังทำให้นางหันไปมอง แล้วก็ต้องตกใจสุดขีด ฮะ นางร้องเสียงหลงก่อนจะรีบวิ่งหนีสุดแรง เสียงฝีเท้าหนักๆของพวกมันไล่ตามมาติดๆ นางหอบหายใจวิ่งพล่านไปตามแนวป่า แต่หนีไม่ทัน หัวหน้าโจรก้าวเข้ามาทางขวา คว้าข้อมือเธอไว้แน่น
ปล่อยนะ อย่าทำฉันเลย ได้โปรดเถอะนะ
นางสะบัดมือสู้สุดแรง แต่มือของมันแข็งดังคีมเหล็ก เธอทรุดลงกับพื้น น้ำตาไหลพราก ยกมือไหว้ทั้งที่ตัวสั่น
อย่าทำอะไรฉันเลย ฉันขอร้อง
แต่คำร้องขอไม่เป็นผล นางถูกมัดแน่นไว้ใต้ต้นงิ้วกลางป่า เสียงหัวเราะของพวกโจรดังก้องในความเงียบ พร้อมกับเงาของโชคชะตาที่กำลังดำมืดเข้ามาใกล้ แม้นนางร่ำไห้ อ้อนวอน ขอชีวิต บอกถึงกรรมบาปที่จะตามสนอง แต่พวกมันกลับหัวเราะเยาะเย้ย และเริ่มลงมืออย่างอำมหิตแล้ว จากนั้นก็จากไป เหลือเพียงร่างของหญิงสาวผู้บริสุทธิ์ที่ถูกพรากศักดิ์ศรี ในกระท่อมร้าง แขนขาอ่อนแรง หัวใจปริแตก น้ำตานางรินไหลไม่หยุด นางกอดเข่าตัวเองแน่น ร้องไห้อย่างเงียบงัน ไม่ใช่เพราะความเจ็บ แต่เพราะความแค้น
ข้าเกิดมาผิดอะไร แค่เกิดมาเป็นผู้หญิงงั้นหรือ
เสียงสะอื้นกลั่นเป็นเสียงแผ่วเบา แต่เต็มไปด้วยแรงอาฆาต นางจึงพนมมือ เปล่งคำสาบานสุดท้ายด้วยเสียงแหบแห้ง
ข้าขอตาย แต่ขอจิตวิญญาณของข้าจงไปเป็นผีฟ้า
จากนั้นนางก็สิ้นใจตาย ร่างนางถูกทิ้งไว้ใต้ต้นงิ้ว ผิวขาวกลายเป็นซีด หลังจากนั้นในคืนหนึ่ง เริ่มมีสายลมเย็นพัดมาจากป่า พวกโจรพากันฝันเห็นหญิงสาวในชุดขาว พร้อมกับคำพูดว่า
กูจะมาเอาชีวิตพวกมึงทุกคนให้หายไปจากแผ่นดิน
นับแต่คืนนั้น พวกโจรป่ามันเริ่มตายไปทีละคน ทีละคน แรกเริ่ม ไม่มีใครคิดว่าเป็นกรรม แต่เมื่อศพแรกถูกพบ ร่างมันถูกฝังทั้งเป็นใต้ดินลึก หน้าแหงนขึ้นเต็มไปด้วยดินโคลน ราวกับพยายามตะเกียกตะกายหนีจากนรกใต้โลก ศพที่สอง นอนแน่นนิ่งอยู่บนโขดหินกลางลำธาร ใบหน้าแหลกเหลว มีรอยเล็บยาวข่วนเป็นทางลึก เหมือนสัตว์ร้ายขย่ำแต่ไร้รอยเท้าสัตว์ใดๆ ชาวบ้านพากันเชื่อว่ามันถูกผีบังบดลงโทษกลางห้วย ศพที่สาม ไม่พบร่องรอยบาดแผลใดๆ แต่นอนตาค้าง ผิวซีด ตัวร้อนเป็นไฟ คนเฒ่าคนแก่ส่ายหน้า แล้วบอกว่า
ไข้ป่าไม่กำเริบเร็วถึงเพียงนี้ เวรกรรมมันกัดกินจากข้างในแน่ ๆ เลย
ศพที่สี่ ถูกงูเจ้าที่รัดลำตัวจนตาย ทั้งที่เป็นคนแข็งแรงไม่เคยกลัวอะไร แต่ก่อนตายตะโกนลั่นว่า
ไปกู กูไม่ได้ทำคนเดียว
ในทุกคืน ชาวบ้านจะได้ยินเสียงผู้หญิงครวญครางดังมาจากป่า พร้อมกลิ่นคาวเลือดและกลิ่นมะลิที่ไม่ควรมีในฤดูแล้ง ส่วนหัวหน้าโจรไอ้กล้า เริ่มคลุ้มคลั่ง เขาเผาต้นงิ้ว ทุบขุนไม้ แต่เสียงกระซิบยังคงตามติด ยามกลางวันเงาเขายาวผิดปกติ ยามกลางคืนได้ยินเสียงหญิงสาวเอ่ยว่า
เลือดข้ายังอยู่ที่ดินนี้ เจ้าไม่มีวันล้างออกหรอก
สุดท้ายเขากลายเป็นบ้า วิ่งลงเหวตายทั้งที่ไม่มีใครไล่ และไม่มีใครอยู่ใกล้ มีเพียงเสียงหนึ่งที่ชาวบ้านแถวนั้นได้ยินชัดก่อนเขาสิ้นใจ เอาชีวิตข้าคืนมา นับแต่นั้นเป็นต้นมา หญิงใดถูกกระทำทารุณในป่าแห่งนี้ จะมีเสียงลมหอบหนึ่งพัดผ่านมาเสมอ กลิ่นมะลิอบอวนในอากาศ และชาวบ้านกล่าวว่า ผีฟ้าแห่งห้วยกลายจะไม่ให้ใครลบหลู่สตรีเพศอีกต่อไป ข้อคิดจากเรื่องนี้ อำนาจอาจชนะได้ในโลกนี้ แต่เวรกรรมย่อมตามทัน แม้ในภพหน้า